สุจริตโรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไร โรงเรียนสุจ
จาก3 take 1 action
เรื่อง The Box
กล่องต้องเปลี่ยน
ผลงานสอดคล้องกับคุณลักษณะ 5 ประการของโครงการโรงเรียนสุจริต 1. ทักษะกระบวนการคิด
2. มีวินัย
3. ซื่อสัตย์สุจริต
4. อยู่อย่างพอเพียง
5. จิตสาธารณะ
การทุจริตในการสอบเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจริงในโรงเรียน โดยประเมินผลที่นักเรียนมักเผชิญแรงกดดันของตนเอง เพื่อน และครอบครัว การโกงแม้เพียงเล็กน้อย อาจเป็นพฤติกรรมที่ส่งผลต่อชีวิตในอนาคต จึงมีวัตถุประสงค์เพื่อความกล้าหาญในการปฏิเสธ ส่งเสริมความซื่อสัตย์สุจริตตั้งแต่ระดับประถมศึกษา
แต่เป็นสายน้ำไหล
ออโต้ เด็กชายชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่ขี้อายและไม่กล้าขัดใจเพื่อน เมื่อถูกชวนให้ใช้โพยในการโกงข้อสอบ จึงลังเลและไม่กล้าปฏิเสธ เพราะก็กลัวจะสอบตกเหมือนกัน เมื่อเขาตัดสินใจทำอย่างนั้นก็รู้สึกผิดที่ทำในสิ่งไม่ถูกต้อง เขาก็เดินไปเจอกล่องลึกลับกล่องหนึ่ง เสียงจากกล่องเสนอโอกาสให้ย้อนเวลา แต่เขากลับภูมิใจที่ได้เลือกตอนจบด้วยความซื่อสัตย์ในขณะที่เพื่อน เพชรกล้าที่โกงก็ถูกลงโทษในที่สุด
คุณลักษณะ 5 ประการของโครงการโรงเรียนสุจริต 1. ทักษะกระบวนการคิด นักเรียนร่วมกันระดมความคิด วางโครงเรื่อง และแก้ไขปัญหาในบทภาพยนตร์ เพื่อให้สื่อสารประเด็นการทุจริตได้อย่างเข้าใจง่าย และมีผลต่อความคิดของผู้ชม 2. มีวินัย นักเรียนทำงานตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายตรงเวลา มีการซ้อมบทตามตาราง และเคารพกติกาการทำงานร่วมกันในทีม 3. ซื่อสัตย์สุจริต เนื้อหาในภาพยนตร์สะท้อนความซื่อสัตย์ เช่น ตัวละครรู้ผิดชอบ จึงเลือกที่จะกลับมาเปลี่ยนตอนจบใหม่ให้กับตัวเอง
4. อยู่อย่างพอเพียง การผลิตภาพยนตร์ใช้อุปกรณ์และงบประมาณที่มีอยู่จำกัด โดยปรับใช้ทรัพยากรอย่างสร้างสรรค์ ไม่ฟุ่มเฟือย เช่น ใช้สถานที่ในโรงเรียนประกอบฉาก 5. จิตสาธารณะ นักเรียนมีส่วนร่วมในการเผยแพร่ภาพยนตร์ให้เพื่อนและชุมชนได้รับชม พร้อมเชิญชวนให้ทุกคนตระหนักถึงภัยของการทุจริตและร่วมกันสร้างสังคมที่ดี